ผมโทรขอเช่างูมาแกล้งมันดีกว่า ตื่นเฮ้ยตื่นแล้ว7 โมงแล้ว
ไม่ยุ่งสักวันได้ไหมอ่ะ
สวัสดีครับผมโอประทัชเจ ตอนนี้ผมและอาจุมาเรามีปัญหากันอีกแล้วเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมานาน
พี่ยังไม่เลิกนอกใจพี่น้ำหนึ่งอีกเหรอ
แม่งเลย
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
คือตอนเนี้ย6 โมงเช้าฮะอาจุมายังไม่ตื่นเลยนะทุกวันเนี้ยมันตื่นเวลาเที่ยงนี่คือปัญหาชีวิตผมกับอาจุมาตอนนี้เราตื่นไม่ตรงเวลากันคือเนี่ยกว่าจะทำงานทีก็แบบเที่ยงตื่นอาบน้ำอะไรเสร็จบ่าย 2กว่าจะได้ทำงานบ่าย 3แต่ชีวิตผมมันต้องทำงานแต่เช้าเพราะผมตื่นเช้าไงผมจะต้องหาวิธีจัดการแก้ไขทำไงก็ได้ให้อาจุมาตื่นเช้าให้ได้แต่ต้องดัดนิสัยอาจุมาหน่อยเพราะว่าการตื่นสายจริงๆมันก็ไม่ค่อยดีนะทุกคนเพราะว่าเวลาในการทำงานต่อวันจะลดน้อยลงเนาะจะกลายเป็นทำงานกลางคืนแทนซึ่งกลางคืนส่วนใหญ่คนก็จะง่วงก็จะหลับแล้วก็ไม่ทำงานเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราไปคิดแผนก่อนว่าทำไงมันตื่นเช้าได้ เริ่มไปกัน เราต้องก่อกวน ทุกเช้าให้มันตื่น
โอ๊ยอะไรอ่ะ
ตื่น
ทำไมอ่ะมาปลุกทำไมตอนเช้าไป จะนอน
7 โมงแล้วตื่น
จะนอน
ไปทำงาน
ออกไป จะนอนออกไป ทำไม ออกไปจะนอนโอ๊ยเฮ้ยทำแบบวุ่นวายอย่างนี้ทำไมอ่ะ จะนอน
น่าจะไม่ได้ผลเราต้องหาวิธีอื่นแล้วนะคนมันหงุดหงิดมันขี้หงุดหงิดมากเลยว่ะ
เฮ้ย ทำไมอ่ะจะนอน
ทุกคนครับสงสัยวิธีเนี้ยจะไม่ได้ผลว่ะมันดูหงุดหงิดตลอดเวลานะ ผมว่านะต้องเปลี่ยนวิธี ให้มันซอฟต์และนุ่มนวลเข้าไปหน่อยคิดออกแล้วทุกคน ผมว่านะผมจะทำอาหารเช้าไปเสิร์ฟอาจุม่าทุก7 โมงเช้าเป็นเวลา7 วัน แล้วดูกันว่าแฟนผมจะตื่นเช้าได้หรือเปล่าวิธีนั้นจะได้ผลนะมันน่าจะไม่โกรธหรอกเพราะไอ้นี่มันแบบตะกะมุมมามเห็นของกินไม่ได้อยากกินไม่หมด โอ้ยตะกะเป็นหมู
หมายถึงเขาเหรอ
กูนี่แหละวันแรกนะครับผมจะทำแพนเค้กให้เขากินนี่วัตถุดิบของเรานม แป้งแพนเค้ก ไข่และสำคัญที่ขาดไม่ได้นี่ ทีพอตสูตรไขมันต่ำลดน้ำตาลทราย 25% บอกเลยว่าอันนี้สุดยอดมากครับคุณอร่อยมาก หอมเหลือเกินยังไม่ได้แกะเลยก็หอมแล้ว เริ่มทำเลยดีกว่าใส่แป้งกับนมเข้าไปเลย แล้วก็ใส่ไข่ไป1ฟอง ไปตีไข่ โอเคสุดยอดเรียบร้อย มา ทอดแพนเค้ก ขั้นตอนแรกนะทุกคนใส่เนยลงไป แล้วใส่แพนเค้กลงไปเลยได้ juicy juicy ผมจะเอาฝาปิดนะฮะเพื่อให้มันจะได้สุกเร็วขึ้น รออย่างเดียว ไป ตอนนี้แพนเค้กเราเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนแต่แพนเค้กธรรมดาเนี่ยมันยังไม่ฟินทุกคน มันต้องมีนี่เลย เคล็ดลับความอร่อยขาดไม่ได้เลยทีพอตสูตรไขมันต่ำลดน้ำตาลทราย 25% กินได้แบบไม่รู้สึกผิดต้องมีติดบ้านไว้ตลอดเลยบอกเลยว่าดีมากนี่คือโอ้โหอร่อยมาก ผมนี่กินประจำเลยนะ นี่ สุดยอดทีพอตเนี่ยคือที่สุดแล้วแล้วเราก็ตกแต่ง ผลไม้นิดนึงนะทุกคน เพื่อความสวยงาม เสิร์ฟอาจุมม่ากัน <laughs> ผมจะไปปลุกอาจุมม่าอีกรอบนะครับแต่รอบเนี้ย มีอาหารผมเชื่อว่าคนตะกะแบบอาจุมม่าต้องยอมตื่นแน่นอน ดูนี่จะทำอาหารเช้าไหมแก อาหารเช้า เป็นไงหอมทีพอตอะสิลุกขึ้นมา บอกเลยว่าเนี่ยกินได้ไม่ต้องรู้สึกผิดเพราะเป็นทีพอตสูตรไขมันต่ำลดน้ำตาลทราย 25%
น่ากินมากเลยอ่ะ หอมกลิ่นนมสดมาก
เป็นไงแกรู้สึกอยากตื่นเช้าขึ้นมาบ้างไหม
อืม
แล้วอย่างหงุดหงิดตอนฉันปลุกอีกนะฉันจะทำอาหารให้แกทุกวันถ้าเป็นเวลาทั้งหมด7 วันแกจะได้เลิกตื่นสายสักที โอเคครับทุกคนวันที่2นะผมจะทำเมนูคุกกี้นมข้นให้จุม่า ขั้นแรกใส่แป้งลงไป น้ำตาล เนย และที่สำคัญขาดไม่ได้นมข้นหวานทีพอตสูตรนมสด บีบลงไป แค่นมข้นก็น่ากินแล้ว จากนั้นคนให้เข้ากัน แต่ตอนระหว่างทำต้องระวังนะทุกคนคือแป้งมันฟุ้งออกมาง่ายมากนะตอนใช้เครื่องตีอ่ะ มันระวังนะมันฟุ้งมากนะ ถ้าเกิดไม่ระวังนี่หน้าเละแน่นอน เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะปั้นเป็นลูกๆแล้วก็ไปอบนะทุกคนต้องระวังนะบอกเลยถ้าเกิดไม่มืออาชีพแบบหน้าเละแน่นอนเพราะอยากจับผมปั้นเป็นลูกๆนะทุกคน นี่ กลมๆหน่อย มันหนึบมันหนึบเหนียวๆอยู่นะตรงนี้ ก็เดี๋ยวทุกคนหลังจากปั้นเสร็จนะแล้วก็อันนี้ไปอบประมาณ 15-20 นาที ไปเดี๋ยวไปเสิร์ฟจุมม่ากัน มาทุกคนแต่ก่อนอื่นนะ มีเซอร์ไพรส์
อย่ามายุ่งได้ไหม ไม่เอาจะนอน โอ๊ยเจ็บทำอะไรเนี่ย
มีอาหารมาเสิร์ฟเปิดดิ
สวัสดีครับ
แกไม่ต้องมาปลุกฉันจะนอน
ได้รอแป๊บ
5 minutes later.
เดี๋ยวจะทำอาหารมาให้เนี่ยชิมชิมชิม
แกอบขนมเป็นหรือเปล่าอ่ะพี่
เป็น กินไปเลยทั้งอันนี่
โอ้ my god แข็งมาก
ไม่เรากินทั้งอันไม่เรากินทั้งอันมันไปข้างในมันจะนุ่มๆเหนียวๆ
มันเหมือนหินเลยท่านจริงๆมันเคี้ยวไม่ออก
ฉันเคี้ยวมาแล้ว
มันคือหินนะชัดเลย
อย่ามังหกอย่ามาขึ้น
โอ้ ท่านมันดีจังเลยอ่ะ
เนิบๆไหม คุกกี้นมข้นหวาน
แต่แกต้องไปทำ texture ใหม่นะ กินแล้วฉันฟันหัก ตื่นเช้ามามีอะไรอร่อยอร่อยกินนี่มันดีจริงๆ
เป็นไงแกเริ่มรู้สึกอยากตื่นเช้าทุกวันยัง
ยัง คือไหมฉันนอนต่อ ไปด้วยปิดไฟด้วย
The next day.
วันที่3จุมายังตื่นสายเดิมนะครับคนผมก็จะทำเมนู Italian Soda Teapot ขั้นแรกโซดาครึ่งขวด น้ำเชื่อมแดง และตามด้วย Teapot 2 ช้อนโต๊ะ 1 2คนเข้าไป เรียบร้อยเทใส่แก้วอุ้ยนมเย็นโซดา ทีพอต สุดยอดขอชิมก่อน โอ้ยดีว่ะ อ๋อลืมโอเคผมลองโทรปลุกก่อนนะเผื่อว่าเขาจะเริ่มตื่นเช้าได้แล้วนะทุกคน ฮัลโหล7 โมงเช้าแล้ว ตื่นยังฮัลโหล ตัดสายไปพูดไปจาแล้วตัดสายใส่คือปลุกธรรมดามันอาจจะแบบได้ใจไปหน่อยแบบว่านอนชิวๆแบบมันเล่นตัวนะแบบได้กินข้าวสบายๆว่าต้องจัดหนักขึ้นว่ะเฮ้ยรู้ละ ผมโทรขอเช่างูมาแกล้งมันดีกว่า ฮัลโหลครับครับอยากจะเช่างูเหลือมอะครับ ใช่ ตอนนี้เลยครับตอนนี้เลย โอเคครับด่วนเลยนะฮะวันนี้จะเอาไปปลุกคนครับผม ใช่ครับแฟนไม่ยอมตื่นครับตื่นเที่ยงตื่นบ่ายทุกวันเลย ได้ครับได้ครับโอเคครับ โอเคผมสั่งงูเรียบร้อยแล้วคนก็เดี๋ยวเราจะเอางูไปแกล้งจุม่าเว้ยแบบไปวางไว้ข้างหมอนมันนะแล้วพอมันตื่นปุ๊บมันจะร้องกรี๊ดมันต้องโกรธเรามากแน่ๆแต่สุดท้าย เราก็จะเอานี่มาเสิร์ฟมันเป็นลูกตะกะไงมันจะหยุดทุกอย่างหยุดที่ของกิน เหรอวะ จะไม่โดนอะไรใช่ไหมเนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิตอะคนดูคงอยากดูแหละนะคน บอกเลยนะว่าจุมม่าคราวแล้วตอนที่ผมเคยโดนแกล้งงูนะมันแบบไม่สนใจผมนะหน้ามันสะใจมากลองดูดิลองดูหน้ามันโอ้โห
เวอร์เวอร์
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เฮ้ยเนี่ย วันนี้รู้เรื่องลองงู เพราะครับตอนนี้คนขายงูนะเขาก็งูมาให้เราเช่าแล้วอยู่ห้องนี้นะไม่กล้าจับเลยต้องใส่ถุงมือนะทุกคน สวัสดีครับผมโอ้ยทุกคนโอ้ย
พี่จะบอกก่อน
โอเคครับ
เวลาจับงูก็คืออย่าไปเข้าข้างหน้า
อ๋อ
ถ้าเข้าข้างหลังจับได้เลยครับ
อุ้ย
จับเลยครับจับเลยอย่าไปกลัว
พี่
พี่ใจเย็น
พี่
หายใจเข้าลึกๆพี่
โอ้ โอ้โอ้โอ้กลัวไปถึงจะบ้ากูจะตายกูจะเป็นลมปะเนี่ย
อ่ะ ไม่มีมือถือก็เอาคล้องคอก็ได้
ไม่ อุ้ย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 
ไม่เป็นไร
อุ้ย
นี่ถ้ามันอยู่บนมือคนมันจะไม่ค่อยกัดละ
อ๋อไม่ค่อยกัด
มันจะไม่กัดละไม่กัดละมันจะมาอยู่บนมือคนเนี่ยมันไม่กัดแล้วล่ะ
อุ้ยพี่มันเลื้อยพี่มันเลื้อยลง
อ่ะ เอามันเลยประคองไว้จับไว้อย่าให้มันร่วงแค่นั้นเอง
แผนการคือเหมือนผมว่าเอาหมอนไปวางข้างๆแล้วแบบไปนอนข้างๆไว้แล้วจะสะกิดแบบพามันปลุก แล้วมันจะหันมาเจอตัวนี้ มันหลับอยู่มันหลับอยู่ ตื่นเฮ้ยตื่นแล้ว7 โมงแล้ว
ไม่ยุ่งสักวันได้ไหมอ่ะ
Hi.
ไม่ยุ่งสักวันได้ไหม อ่ะ จริงจังเลยอ่ะ
ของจริง
ฮัลโหล ไม่เหมือนจริงอ่ะมันทำขยับได้ของจริงเหรอ
ใช่ตื่นไม่ตื่น ตื่นไม่ตื่น ชิบหายไม่
อุ้มเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรอุ้มเลยพอมันโดนมือแล้วไม่กัดแล้วครับอุ้มเลยช้อนมาเลยช้อนมาเลย
อุ้ย ว้าย ว้ายพี่
ทำไมแกลงทุนขนาดนี้
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
มันเข้าเตียงเราไปแล้ว
จับอย่างนี้เลยเหรอ
จับเลยจับเลย
มันไม่มีทางกัดเราเหรอ
ถ้ามันอยู่บนมือ
อุ้ย มันจ้องอ่ะมันจ้องมันจ้องนี่มันจ้องหน้าผม
ไม่กัดแล้ว
อุ้ยพี่ มันแพ้มันแพ้พี่มันแพ้ที่ใส่
ไม่ มันถ้ามันอยู่บนมือแล้วมันจะไม่กัดแล้วครับ
ว้าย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 
นี่อาจุมม่าเขาไม่ได้กลัวเนี่ย
เอ้า
อ๋อจบแล้วพี่
มาแกล้งตัวเองวะเนี่ยลองถือลองถือ
โอ้ ไม่กล้าถือถ้าถือเป็นตัวไม่กล้าถืออ่ะ
เฮ้ยได้ ลองดูลองดู มันนิ่งมากเลย
จริงเหรอ
ใช่
อันไหนดุกว่าคะของตัวนี้
พูดถึงความดุมันก็ไม่ดุแล้วอะครับมันอยู่มือบนมือคนแล้วมันไม่ดุแล้ว
เหรอคะ อ๋อไหนขอลอง วันนั้นฝันว่าอยากเลี้ยงงูอยู่พอดี
โอ้โห
เข้าทางเลย
หมอเจาะอะไรขนาดนี้
คืนได้แล้ว
โอเค
ขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณ
ครับ
ผมขอบคุณครับ
นะคะ
ครับ
ตื่นเลยขันเหงื่อแตกเลยขนาดนั้นทุกคน ไอ้ชี่
เหงื่อแตกของจริง มาถ่ายโทษ
โอ้ตอนแรกคิดว่างูปลอม แล้วเขาก็ไม่คิดว่าแกเอางูจริงมาเขาก็เลยยังไม่ได้กลัวตอนนั้นไม่ต้องเลยเดี๋ยวนี้ลงทุนเอางูมาแกล้ง
ไม่ต้องเลยแกดูไม่กลัวงูเลยคนกลัวคือคนนี้
นั่นน่ะดิ เหงื่อออกเลยขนาดนั้น
เร็วน้ำจะหกแล้วเนี่ย อาหารเช้า
อะไรอ่ะ อุ้ยรสชาติมันนุ่มละมุนหอมนุ่มมากเลยอ่ะ
ใช่ มันจะหอมนมสดนะทุกคนแล้วเขาบอกว่านุ่มนวล
แกทำให้ฉันเหรอ
ใช่
ทำไมช่วงนี้แกขยันทำให้ฉันจัง
ฉันบอกว่าจะทำทั้งหมด7 วัน
พรุ่งนี้ไม่มีอะไรมาแกล้งเราแล้วใช่ไหม
ไม
ไม่มีงูไม่มีตัวอะไรมาแล้วนะ
รู้มันก็อยู่กับแกขึ้นอยู่กับแกว่าแกจะตื่นเช้าขึ้นไหมแต่แกยังตื่นสายเหมือนเดิมก็อาจจะมีตุ๊กแก
มีคนทำอาหารให้กินอย่างนี้เหมือนฝันเลยทุกคนแถมอร่อยด้วย
วันที่4ทำอะไรดีนะ ชูโรส ขั้นตอนง่ายมากคนใส่น้ำไป1แก้ว แล้วก็ตามไปด้วยเนย เกลือเล็กน้อย น้ำตาล โอเคเราจะต้มจนมันละลายหมดแล้วทุกคนเราจะใส่แป้งตามลงไป แล้วก็ไข่โอเคทุกคนพอมันละลายหมดทุกอย่างนะฮะเราก็ใส่แป้งลงไป ค่อยๆใส่ไปทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อยนะทีละหน่อยนะ ให้มันเริ่มจับตัวก่อนนะทุกคนนะนี่เริ่มจับตัวแล้วยีมันนะให้มันแบบว่า ละลายแล้วก็เข้ากันเป็นก้อนก่อนให้เป็นเนื้อแป้งนุ่มๆ
A few minutes later.
โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราทิ้งแป้งจนมันเริ่มเย็นนะเราก็ใส่ไข่เข้าไปผสม ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนทอดครับ บีบออกมา ทอดไป แค่นี้สุกก็พร้อมเสิร์ฟทอดเสร็จเรียบร้อยทุกคนและที่ขาดไม่ได้ ทีพอต ใส่ไป จะเป็น dip ด้วยนมข้นทีพอตขอลองก่อนเผื่อมียาพิษนะผมต้องลอง test ให้จุมา ไปเสิร์ฟเลย
ฮาชิ ได้อะ
อะไรของมันมันตื่นแล้วนี่ อะไร นี่ตื่นแล้วชัดๆเฮ้ยวันนี้ตื่นเช้าเหรอ
มันตื่นเองอ่ะ
เอา
อุ้ย ของโปรดแกนี่
ใช่ชูโรส dip ด้วยทีพอต
จุ่มที่พอดว้าว เฮ้ยมากล่าวเราทำไม
เห็นแล้วหิวเห็นแล้วหิว ตื่นเช้านี่
น่าเดี๋ยวมันตื่นเอง
ใกล้ได้ผลแล้วทุกคนอย่ารอดูวันที่5ดีกว่า มาวันที่5นะคุณ ก็จะทำเมนูพุดดิ้งนมสดเราจะเอาน้ำแค่นี้นะเราใส่น้ำตาลไปในน้ำร้อนๆเราจะคนให้มันละลายก่อนนะเราจะเข้าไปไมโครเวฟอีกรอบหนึ่งแล้วมันจะกลายเป็นเหมือนคาราเมล โอเคเนี่ยละลายอย่างเงี้ยนะ ให้มันละลายเฉยทุกคนแล้วก็ เข้าไปไมโครเวฟอีกรอบหนึ่ง1 นาที เยอะไปเปล่าโอเคทุกคนระหว่างรอมันเดือดนะเดี๋ยวเราก็จะเอาไข่กับนมเนี่ยผสมแล้วตีเข้าด้วยกัน เรียบร้อย นี่จะเป็นคาราเมลเห็นปะนี่สีน้ำตาลนี้จากนั้นนะทุกคนเราเอาทีพอตเนี่ยใส่ลงไปที่นมกับไข่ที่เราตีไว้เพื่อเพิ่มความนัวให้กับพุดดิ้งเรานี่บีบลงไปเลย นัวแน่นอนพุดดิ้งนมสดเรา โอเคครับทุกคนหลังจากนั้นนะฮะแล้วก็เนี่ยเทใส่คาราเมลที่เราทำไว้ต้องใช้ถ้วยเล็กๆอย่างนี้นะมันจะได้แบบเป็นพุดดิ้งออกมาเลย นี่ประมาณนี้แล้วก็เข้าไปไมโครเวฟอีกรอบหนึ่ง แค่นี้ เสร็จเรียบร้อยเข้าไปไมโครเวฟ45 วินาทีจบ เรียบร้อยทุกคนดูนี่พุดดิ้งนมสดของเรา แจ่มปะล่ะ
อะไรอ่ะ
ฮะ ไม่ตื่นเร็ว
วันนี้มีอะไรกิน
อ้าวพุดดิ้งนมสด
น่ากินจัง ชอบเลยอ่ะ
หอมมันเต็มรสนมเลยไหม
ใช่ เธอใช้ตัวนี้เหรอทุกวันเลยมั้ย
ใช่ ทุกวัน
เฮ้ยแกทำให้ฉันกินทุกวันเลยนะ
ฉันไม่แกให้แก7 วันเท่านั้นแหละแล้วหลังจาก7 วันนั้นอ่ะจะมี EP ต่อไปแกทำให้ฉันกิน ทีพอดครับทีพอดครับเขาอาจุมาด้วย
ไม่เอา
วันที่6แล้วนะคน ภารกิจผมใกล้จะเป็นจริงละ หวังว่าวันนี้มันจะตื่นมาเร็วด้วยตัวเองไม่ต้องไปปลุกนะนี่เราจะทำวอฟเฟิลนะครับวันนี้เราจะใส่นมลงไปก่อน แล้วก็แป้ง แล้วก็ไข่ ตื่นแล้ววะ
วันนี้ทำอะไรกิน
วาฟเฟิลแล้วก็ คนเลย อ่ะแกลองแกคน แต่ตอนคนเนี่ยต้องระวังนะเพราะแป้งมันค่อนข้างจะฟุ้งเพราะว่าเกิดเราปั่นแบบแรงๆแบบไม่ยอมระวังอ่ะมันจะฟุ้งแล้วเลอะหน้านะจุมม่า แกต้องระวังหน่อยเข้าใจเปล่า แกไปนั่งเดี๋ยวฉันทำเอง ไปนั่งรอกัน พอแป้งได้ปุ๊บเราก็มาใช้เครื่องแบบนี้เลย ก็เลยใส่ไปก่อนนะทุกคน แล้วก็ใส่ นี่ลงไปเลยแป้ง ใส่ไปตรงกลางก่อนก็ได้ให้มันกลมๆประมาณนี้ แล้วมันจะกระจายไปเองเว้ยเรียบร้อยปิดฝา แค่นี้เอง พร้อมเสิร์ฟ เรียบร้อย
วันนี้วันตรุษจีนเหรอเพิ่งรู้
ใช่วาฟเฟิลเรียบร้อยแต่ว่ายังขาด ความหอมหวานอยู่ทีพอตสูตรไขมันต่ำลดน้ำตาลทราย 25% ชอบแบบชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำมา ลอง
อือหือ
อันนี้มันเข้ามากมันดีมากๆ
คือตัววาฟเฟิลนะคะทุกคนมันไม่ได้มีรสชาติอะไรมากมายแต่รสชาติทั้งหมดนะคะอยู่ที่ทีพอตค่ะทำให้อาหารนะคะอร่อยไปเลยทุกคน
แค่ได้แบบรสแบบนมสดจริงๆนะทุกคน
ใช่
มันดีมาก ต้องลองจริง
ชอบอ่ะอยากตื่นเช้าทุกวันเลยถ้ามีอาหารแบบนี้พรุ่งนี้ทำอะไรให้กินอีกอ่ะ
แยกย้ายเฉย
และเมนูวันสุดท้าย จะเป็นเมนูที่แบบว่าง่ายๆ simple ใครก็ทำได้
ทำอะไรอ่ะ
นี่คือเมนูง่ายๆนะทุกคนเป็นขนมปังปิ้งเฉยๆทาทั่วๆอย่างเงี้ยนะทุกคน
งั้นเดี๋ยวเขาไปรอนั่งกินเลยนะ
เราทาทั่วนะแล้วก็ไปใส่กระทะแค่นี้ จบ เรียบร้อยขนมปังปิ้งเนยง่ายๆมันยังกินไม่ได้ถ้าขาดทีพอต มา เยอะๆเลยนะ
ใช่แล้วข้นๆเยอะๆชอบเยอะ
เยอะ
ๆว้าวฉ่ำเลย
โอ้ย นี่แค่เทออกมาก็ได้กลิ่นนมแล้วอ่ะเอาไหน
อันนี้เพราะมันเยิ้มว่ะ
อ๋อชอบเยอะๆโหน่ากินยังวะ
อะไรนะ
ไป
คือนอกจากขนมปังนะคะยังมีความหอมแล้วอะเวลาเราไปปิ้งอะยิ่งราดทีพอตเข้าไปนะคะบอกเลยว่า perfect ทุกคน
ดี เนี่ยทุกคนสรุปแล้วนะผมทำอาหารให้แฟนทั้งหมด7 วันไปเสิร์ฟบนเตียงกลายเป็นคนตื่นเช้าทันทีจากคนตื่นสายๆทุกคน
ตื่นเช้ากินของอร่อยมันเป็นอะไรที่ดีที่สุด
ใช่คือบางทีอ่ะคนเราตื่นสายเพราะไม่มี passion ไงแต่เนี่ยพอเรามีของอร่อยอย่างเงี้ยทุกคนทำให้บอกอยากตื่นเช้ามากินทุกวันเลย
เฮ้ยมันจริงนะทุกคนเพราะว่าเวลาแบบเขาซื้อขนมหรืออะไรอร่อยๆมาตอนเย็นๆอ่ะแล้วพรุ่งนี้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาต้องมากินตอนเช้าให้ได้มันทำให้เขาตื่นเช้าเลยอ่ะทุกคนแล้วยิ่งมีทีพอตนะคะทำให้ทุกเมนูนะคะฟินมากก็เลยทำให้เขาเนี่ยตื่นเช้าไปเลยปริยาย
ทำง่ายๆแค่มีทีพอตก็อร่อยได้แล้วอ่ะ ฝากด้วยนะทุกคนกับทีพอตสูตรไขมันต่ำลดน้ำตาลทราย 25% ถึงจะเห็นหลอดแค่นี้นะแต่ว่าทำได้หลายเมนูมากอร่อยด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็สำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่เพียงแค่ถ่ายภาพเมนูอาหารที่ใช้ทีพอตสูตรนมสดไขมันต่ำลดน้ำตาลทราย 25% ทำอาหารหรือจะกินคู่กับอาหารเมนูอื่นๆก็ได้มาคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้เลยนะคะคอมเมนต์ไหนเนี่ยที่โดนใจที่สุดก็รับทีพอตสูตรนมสดไขมันต่ำไปเลย1กล่อง คนละ1รางวัลประกาศรางวัลผ่าน Facebook Fanpage Teapot Happy Society ในวันที่ 31 พฤษภาคม 2545 นี้เท่านั้น
65 45ย้อนไปกี่ปีแล้ว
65 นี้เท่านั้นทุกคนอยากให้ไปเล่นกิจกรรมนี้กันเยอะๆนะคะ
ถ้าเกิดยอดวิวนี้ถึง1 ล้านวิวนะทุกคนจะมี EP 2 และให้ทางทีพอตมาจ้างอาจุมม่าฉันจะได้นอนบนเตียง7 วันบ้าง
โอ้ยอยากได้แบบนี้บ้างมีอาหารมาเสิร์ฟให้กินตลอดเวลาความฝันของนั้นเลย
ใช่ ใช่ ใช่เลย ใช่เลยครับก่อนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เดี๋ยวก็จะเป็นคนกดกระดิ่งกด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 นี่ไปแล้วแล้วเดี๋ยวเจอกันกับโอปป้าตัจริอิสบรกี
เอสบารากะ
อย่าขึ้นมาลงไป ลงไป
อยากกินด้วยทำไมบาบาร่าก็อยากกินนะฮะ
ลงไป ไม่ได้ฉันหวง
ห่วงใคร
ลงไป ลงไป
อุ้ยใจร้าย
เออไม่ต้องทำบาบาร่าแบบนั้นน่ะมันเป็นลูกรักเขานะจริงๆลูกรักเขาทุกตัวแหละ
อ๋อ เกือบแล้วเมื่อกี้ร้องจะซื้องูอยู่เลย